พระวาจาของพระเจ้าประจำวันจันทร์ที่3เมษายนวันจันทร์สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์บทอ่านจากหนังสือประกาศศกอิสยาบทที่42ข้อ1ถึง7องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่านี่คือผู้รับใช้ของเราซึ่งเราเชิดชู เราเลือกเขาเพราะเราพอใจเขาเราให้จิตของเราแก่เขาเขาจะนำความยุติธรรมไปให้แก่นานชาติเขาจะไม่ร้องตะโกนหรือเปล่งเสียงดังจะไม่ทำให้ใครได้ยินเสียงของเขาตามถนนหมายอ้อที่ชำแล้วเขาจะไม่หักและไส้ตะกียงที่ริปรีอยู่เขาจะไม่ดับ เขาจะประกาศความยุติธรรมด้วยความสัตย์จริงเขาจะไม่หมดหวังหรือท้อใจจนกว่าจะได้สถาปนาความยุติธรรมไว้บนแผ่นดินดินแดนชายทะเลจะรอคอยคำสอนของเขาองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าผู้ทรงสร้างท้องฟ้ากว้างใหญ่ทรงคลี่แผ่นดินและทุกสิ่งที่เกิดจากที่นั่นประทานชีวิตแก่ประชากรบนแผ่นดิน และประธานลมหายใจแก่ผู้ที่ดำเนินอยู่ที่นั่นตรัสว่าเราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าเราได้เรียกท่านมาเพื่อนำความชอบธรรมเราจับมือของท่านและรักษาท่านไว้เราให้ท่านเป็นพันธสัญญาของประชากรและเป็นแสงสว่างส่องนาน,นาชาติเพื่อเปิดตาคนตาบอดปลดปล่อยผู้ถูกจองจำจากคุก ปลดปล่อยผู้ที่อยู่ในความมืดจากที่คุมขังบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนับุญยนบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ดหกวันก่อนฉลองปัสกาพระเยซูเจ้าเสด็จไปที่หมู่บ้านเบธานีตำบลที่อยู่ของลาซารัส ที่พระองค์ทรงทำให้กลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตายผู้คนที่นั่นจัดงานเลี้ยงเป็นเกียรติแด่พระองค์มารธาคอยรับใช้ขณะที่ลาซารัสเป็นคนหนึ่งที่ร่วมโต๊ะกับพระองค์ด้วยมารีใช้น้ำมันหอมสมุนไพรบริสุทธิ์ราคาแพงหนักหนึ่งปอนช์ลมพระบาทของพระเยสุเจ้าและใช้ผมเช็ดพระบาทกลิ่นน้ำมันหอมอบอวลไปทั่วบ้าน ยูดาสอิสคาริโอตสิคนหนึ่งที่จะทรยศต่อพระองค์พูดว่าทำไมไม่เอาน้ำมันหอมนี้ไปขายราคาสามร้อยเหรียญแล้วนำเงินไปแจกให้คนยากจนเล่าที่เขาพูดเช่นนี้มิใช่เพราะเขาห่วงใยคนยากจนแต่เพราะเขาเป็นขโมยเขาเป็นผู้ถือถุงเงินและยากยอกเงินในถุงนั้นพระสิทธเจ้าจึงตรัสว่า ช่างเธอปล่อยให้นางเก็บน้ำมันหอมนี้ไว้สำหรับวันฝังศพของเราคนยากจนนั้นอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอแต่เราจะไม่อยู่กับท่านตลอดไปชาวยิวจำนวนมากรู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ที่นั่นจึงมาม่ใช่เพียงเพื่อเฝ้าพระเยซูเจ้าแต่เพื่อมาดูลาซารัสซึ่งพระองค์ทรงทำให้กลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตาย บรรดาหัวหน้าสัมมนาจึงตกลงกันจะฆ่าลาซารัสด้วยเพราะลาซารัสทำให้ชาวยิวจำนวนมากไปเฝ้าพระเยซูเจ้าและเชื่อในพระองค์สวัสดีครับท่านผู้ฟังขอพระรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสตอง์พระผู้เป็นเจ้าสถิตยอยู่กับท่านนะครับ เวลาที่พระเยซูเจ้าจะได้รับพระสิริรุ่งโรจใกล้เข้ามาทุกทีอีกเพียงหกวันก็จะถึงฉลองปัสกาพระาศาสนาจักใช้หกวันนี้เพื่อนำเหตุการณ์ที่เกิดกับพระเยซูเจา้ามาให้บรรดาคริสตชนได้รำพึงภาวนาและติดตามอย่างใกล้ชิดเป็นประจำทุกปีฉากที่ยอนนำมาเสนอในพว,วรสสารวันนี้ ก็คือหมู่บ้านเบธานีตำบลที่อยู่ของลาซสรัสมารธาและมารีสามพี่น้องผู้คนที่นั่นจัดงานเลี้ยงเป็นเกียรติแด่พระองค์คงจะเป็นงานที่ผู้คนทั้งตำบลมาร่วมนอกจากเป็นการให้เกียรติกับพระเยซูเจ้าแล้วยังเป็นการแสดงความินดีกับครอบครัวนี้ที่พระเยซูเจ้าได้ทำให้ ลาสรัสี่ตายไปแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าในงานนั้นพี่น้องทั้งสามคนต่างก็มีบทบาทแตกต่างกันไปลาสรัสเป็นคนหนึ่งที่ร่วมโต๊ะกับพระเยซูเจ้าหมายความว่านั่งรับประทานอาหารโต๊ะเดียวกับพระเยซูเจ้ามารตาคนขย,ยันทำหน้าที่คอยรับใช้ ซึ่งเป็นงานที่เธอถนัดส่วนมารีน้องสาวทำสิ่งที่เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาเธอใช้น้ำมันหอมสมุนไพรบริสุทธิ์ราคาแพงหนักหนึ่งปอนชโลมพระบาทของพระเยซูเจ้าและใช้ผมเช็ดพระบาทกลิ่นน้ำมันหอมอบอวนไปทั่วบ้าน ยูดาสิสการิโอสิทธิ์คนหนึ่งที่จะทรยศต่อพระองค์ถึงกับพูดออกมาว่าทำไมไม่เอาน้ำมันหอมนี้ไปขายราคาสาม้อยเหรียญแล้วนำเงินไปแจกให้คนยากจนเล่าน้ำมันขวดนี้ราคาสาม้อยเหรียญแสดงว่าแพงมากทีเดียวต้องทำงานถึงหนึ่งปีจึงจะได้เงินพอซื้อน้ำมันขวดนี้ แต่มารีให้กับพระเยซูเจ้าด้วยใจกว้างเลยทีเดียวข้อเสนอของยูดัสฟังดูดีครับเหมือนเขามีหัวใจเป็นพ่อพระที่สนใจคนยากคนจนแต่ยอนผู้เขียนพ่อวรสารฉบับนี้เขียนหลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปนานแล้วเมื่อท่านหวนกลับไปมองเหตุการณ์นี้ท่านตั้งข้อสังเกตว่า ที่เขาพูดเช่นนี้ไม่ใช่เพราะเขาห่วงใยคนยากคนจนแต่เพราะเขาเป็นขโมยเขาเป็นผู้ถือถุงเงินและยักย่องเงินในถุงนั้นยอนเชี่อเห็นเจตนาแอบแฝงที่ไม่บริสุทธิ์ของยูดาสเขาเป็นขโมยพระเยซูเจ้าทรงปกป้องมารีตรัสว่าช่างเถิดปล่อยให้นางเก็บน้ำมันหอมนี้ไว้สำหรับวันฝังศพของเรา ซึ่งผู้อธิบายพระกัมเบียอธิบายว่าพระเยซูเจ้าทรงเห็นการกระทำของมารีว่าเป็นการแสดงความเคารพพระสบของพระองค์ก่อนเวลาเป็นสัญลักษณ์ของการฝังพระสบที่จะตามมาในภายหลังพระองค์ตรัสต่อไปว่าคนยากจนนั้นอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอแต่เราจะไม่อยู่กับท่านตลอดไป การช่วยเหลือคนจนอาจจะเป็นการกระทำโดยไม่คิดว่าทำกับพระเยซูเจ้าก็เป็นได้พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้ยากจนของพระยาเวพระองค์ทรงเป็นผู้ยากจนในความหมายของบุญ,ญาลาบแท้ที่พระเยซูเจ้าตรัสในพระวรสารโดยนบุญมัทธิวบทที่หมีผู้นำพฤติกรรมของยูดาสกับของมารีมาเปรียบเทียบ ให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนยูดาสเป็นชายเป็นศิษย์ติดตามพระเยซสเจ้าตลอดเวลาประมาณสามปีเขาถูกเลือกสรรจากพยซสุจ้าให้มาเป็นศิษย์ติดตามพระองค์เขาได้ยินได้ฟังพระองค์ตรัสได้เห็นสิ่งที่โปรองทรงกระทำได้มีโอกาสร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระองค์แต่พระวรเหล่านี้ ไม่ได้ทำให้เขาเป็นคนดีสมกับการเป็นสิทธิ์ของพระองค์เลยเขาเป็นขโมยเขาเป็นผู้ถือถุงเงินและยักย่องเงินในถุงนั้นเขาเล่นบทไม่ซื่อตลอดเวลาไม่จริงใจเอาแต่ได้สแสวงหาแต่ประโยชน์ส่วนตนจนวินาทีสุดท้ายที่อยู่กับพระองค์เขาเอาพระองค์ไปขาย สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือเงินยูดัสไม่รักพระเยซูเจ้าเลยเขารักเงินมากกว่าส่วนมารีเป็นสตรีที่มีโอกาสพบปะกับพระเยซูเจ้าเพียงชั่วครู่ช่วยยามที่บ้านของเธอเท่านั้นเธอต้องทำงานตลอดปีเพื่อได้เงินมาซื้อน้ำหอมสมุนไพรลักราคาแพงและเมื่อโอกาสมาถ,ถึง เธอก็เทน้ำหอมจนหมดขวดฉลมพระบาทพระเยซูเจ้าและเช็ดด้วยผมของเธอเองเธอรักพระเยซูเจ้ามากกว่าเงินวันนี้คำถามแทงใจที่พระวาจาถามเราก็คือระหว่างเงินกับพระเยซูเจ้าฉันรักอะไรมากกว่ากันขอพระเจ้าทรงเวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักแจมใสต่อท่านและโปรดปรานท่านขอพระองค์ทรงผินพระพักมาอย่างท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทินอาเมน